สวัสดีค่ะนักเรียนในวันพุธที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบกับครูน้ำในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นป สอง วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนนะคะ เนื้อหากันนะคะ ให้นักเรียนเปิดสารบัญนะคะ แล้วก็เปิดไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องเวลานะคะ การบอกเวลานะคะ นาฬิกาเนี่ยนะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลามีหลายชนิดใช่ไหมคะนักเรียน มีทั้งชนิดติดฝาผนังนะคะ ชนิดตั้งโต๊ะ แล้วก็นาฬิกาข้อมือนะคะ หรือนาฬิกาดิจิตอลก็มีนะคะ หน้าปัดนาฬิกานะคะ จะประกอบด้วยเข็มสั้นเข็มยาวนะคะ และตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง และขีดบอกเวลานั่นเองนะคะ เรามาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับชั่วโมงและนาที นักเรียนยังจำได้ไหมคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับกี่นาที หกสิบ นาทีถูกต้องนะคะ บนหน้าปัดนาฬิกาเมื่อเข็มยาวเดินไปหนึ่งช่องใหญ่นะคะ นักเรียน เท่ากับเวลาผ่านไปกี่นาทีคะ ห้า นาทีนะคะ และเมื่อเข็มยาวเดินไป สิบสอง ช่องใหญ่นะคะ หรือเดินไปครบหนึ่งรอบนะคะ เวลาจะผ่านไป หกสิบ นาที ในขณะที่เข็มยาวเดินไปนะคะ นักเรียนเข็มสั้นจะเดินไปอย่างช้าๆ เมื่อเข็มยาวเดินไปได้ สิบสอง ช่องใหญ่นะคะ หรือ หกสิบ ช่องเล็ก เข็มสั้นจะเดินไปได้ หนึ่ง ช่องใหญ่นะคะ เรียกว่าเวลาผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สรุปสุดท้ายนะคะก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการอ่านเวลากันนะคะนักเรียน เข็มสั้นกับเข็มยาวเนี่ยชี้เหมือนกัน แต่บอกเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ดูข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน เข็มสั้นนะคะชี้อยู่ที่เลขสี่ใช่ไหมคะ เข็มยาวเนี่ยตรงกับเลขสองพอดี ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ เราจะอ่านว่า สิบหกนาฬิกาสิบนาที หลังจากเที่ยงวันนะคะ ตรงกับเลขหนึ่งเราจะอ่าน สิบสามนาฬิกา แล้วก็เลขสอง สิบสี่นาฬิกา เลขสาม สิบห้านาฬิกา เลขสี่ สิบหกนาฬิกา เข็มยาวตรงกับเลขหนึ่งเราจะอ่านว่า ห้า นาที เข็มยาวตรงกับเลขสองเราจะอ่านว่า สิบ นาที เพราะฉะนั้นเวลากลางวันเท่ากับ สิบหกนาฬิกาสิบนาที เวลากลางคืนนะคะ ก็เป็นเวลา สี่นาฬิกาสิบนาทีนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ อ่า เข็มสั้นเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบนะคะ ส่วนเข็มยาวนะคะ ชี้ตรงเลขเก้าพอดีเราก็จะอ่านว่าเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็เอา สิบสอง มาบวกกับ เก้า นะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เวลากลางวัน เวลากลางวันนะคะ อ่า ดูนะคะนักเรียน เราดูเหมือนเข็มสั้นจะตรงเลขเก้าใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วยังไม่ถึงนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็อยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้าก็อ่านว่า แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ อีกห้านาทีก็จะ เก้านาฬิกานั่นเองค่ะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ นักเรียน จากตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการบอกเวลาต่อไปนะเราก็จะมาทบทวนกันเรื่องปฏิทินนะคะ ปฏิทินคืออะไรนะคะ ปฏิทินก็คือการอ่านปฏิทินทำให้เราทราบว่า หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน แต่ละเดือนนะคะ จะมีจำนวนวันไม่เท่ากัน เดือนแรกของปีก็คือเดือนมกราคม และเดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือนธันวาคม หนึ่ง สัปดาห์มี เจ็ด วัน วันแรกของสัปดาห์กำหนดให้เป็นวันอาทิตย์ โดยเรียงลำดับในสัปดาห์ดังนี้ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์นะคะ วันหยุดราชการก็คือวันเสาร์อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ ถ้าวันนักขัตฤกษ์ตรงกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ ก็จะมีวันหยุดเพิ่มอีกหนึ่งวันในวันจันทร์ เรียกว่าวันหยุดชดเชยนะคะ นักเรียน เดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ จะมี สามสิบเอ็ด วัน และเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์เนี่ยนะคะ จะมี สามสิบ วันนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะ นักเรียน นักเรียนเนี่ยเรียนไปหมดแล้วนะคะ เรื่องการอ่านเวลาแล้วก็เรื่องปฏิทินนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำนะคะ แบบฝึกหัดเสริมทักษะกันดูนะคะ อยู่ในหน้าที่ สองร้อยสอง นะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ อ่าคำสั่งนะคะ ในข้อที่สามก็คือเขาบอกว่าเลือกเวลาให้เหมาะสมกับรูปที่กำหนดนะคะ ตามที่เขาถามนะคะ เขาถามว่าข้อที่หนึ่งเอกตื่นนอนเวลาใดนะคะ เวลาตื่นนอนเนี่ยควรจะตื่นเวลาไหนนะคะ นักเรียนก็ตอบมีทั้งหมดสี่ข้อ และอีกหนึ่งหน้านะคะ ก็คือหน้าที่สองร้อยสามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าการอ่านปฏิทินอ่านข้อความและตอบคำถามนะคะ ในส่วนของข้อความนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนลงในสมุดนะคะ นักเรียนเขียนคำสั่งก็คือพิจารณาปฏิทินอ่านข้อความและตอบคำถาม แต่นักเรียนจะมาเขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเดือนธันวาคมมีทั้งหมดกี่วันแบบนี้ค่ะนักเรียนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทบทวนสองเรื่องนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือเรื่องการอ่านเวลาและก็การอ่านปฏิทินนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ก็มีการทบทวนเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ